สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ เมื่อเราอธิษฐาน หลายครั้งทีเดียวนะครับเราเห็นนะครับว่าพระเจ้า ตอบคำอธิษฐานแต่หลายครั้งเราก็เห็นว่าพระเจ้าเงียบในวันนี้จะมาพูดคุยกันครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำไมพระเจ้าถึงเงียบ ทำไมพระเจ้าถึงเงียบ ขอให้เราที่จะ อธิษฐานก่อนนะครับวันนี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ในวันนี้ข้าพหลายอยากจะรับรู้รับทราบ ว่าขณะที่ข้าพหลายเป็นลูกของพระองค์ ถึงวาระที่อธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ตอบ เมื่อข้าพหลายพบกับความทุกข์ยากแล้วพระองค์เงียบ มีเหตุผลอะไร ของพระองค์หรือเปล่า หรือมีคำอธิบายที่พอจะเป็นกำลังใจให้ข้าพหลายได้รับทราบหรือเปล่ามีข้อความพีที่จะทำให้ข้าพหลายนั้นได้รับการหนุนจิตชูใจบ้างหรือไม่ขอพระองค์ได้ตรัสผ่านการพูดคุยพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ขอบคุณพระองค์จึงทูลขอการทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ คำถามที่ว่าทำไมคริสเตียน อธิษฐานแล้วพระเจ้ายังไม่ตอบ ทำไมหลายครั้งพระเจ้าก็อนุญาตให้เกิดความทุกข์ยากลำบากโรคภัยไข้เจ็บเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆ แล้วพระเจ้าเงียบมีเหตุผลของพระองค์หรือเปล่า พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนทำไมพระเจ้าเงียบครับ ประการแรกคือ ความเป็นไปได้ที่พระเจ้าเงียบ เพราะพระองค์กำลังทำงานอยู่ในความเงียบ บางครั้งพระเจ้าไม่ได้เงียบเพราะไม่สนใจเรานะครับ แต่พระองค์สนใจ พระองค์กำลังจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดรอคอยเวลาของพระองค์ครับนั่นคือวาระและโอกาสที่เราอ่านในพระธรรมสุภาษิตและปัญญาจารย์โดยเฉพาะยิ่งปัญญาจารย์บทที่สามนะครับ ที่ทำให้รู้ว่ามีวาระเงียบมีวาระพูด เพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้าและทางของเจ้าไม่ใช่ทางของเราอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อที่แปดนั้นได้กล่าวไว้ ให้เรารู้ว่าพระเจ้ามีทางของพระองค์แผนการของพระเจ้าความคิดของพระองค์นั้นเป็นความคิดที่อยู่เหนือกว่าความคิดของเรา เวลาของพระองค์วาระของพระองค์ก็อยู่เหนือวาระที่เราอาจจะรู้สึกว่าต้องการเดี๋ยวนี้ พระเจ้าก็ยังเงียบอยู่ ประการต่อไปครับ เป็นไปได้ที่พระเจ้าจะสอนให้เราไว้วางใจพระเจ้าไม่ใช่แค่อธิษฐานเพราะเราอยากได้เท่านั้น บางครั้งเราขอเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของเราซึ่งไม่ตรงกับพระทัยของพระเจ้า ไม่ตรงกับพระประสงค์ของพระองค์ ในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่สองข้อที่สามนะครับว่าท่านขอและไม่ได้เพราะท่านขอผิด หวังไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาของท่าน พี่น้องครับ เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเพื่อผลประโยชน์อะไรที่ไม่ถูกต้อง พระเจ้าก็เงียบครับพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐาน ประการต่อไปก็คือ เพื่อเตรียมเราให้พร้อมรับพระพร พี่น้องครับนี่เป็นเหตุผลที่ว่าหากพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราทันทีเราอาจจะไม่ได้มีบทเรียนของการไว้วางใจพระเจ้า ไม่ได้มีบทเรียนแห่งความเชื่อศรัทธา เราจะไม่เห็นคุณค่าในคำตอบนั้นทันที เหมือนกับเด็กครับเด็กที่ยังไม่พร้อมที่จะ ได้รับของขวัญที่มีค่าต้องรอให้เขาโตขึ้นอีกสักหน่อยครับเขาจึงจะได้รับ ฉันใดฉันนั้นครับหลายครั้งทีเดียวพระเจ้ามีพระประสงค์ที่ดีมีของขวัญที่ดีมีรางวัลที่ดีมากมาย จะต้องรอคอยเวลาที่เหมาะสมเราพร้อมเมื่อไหร่ พระเจ้าก็จะประทานให้มาทันที ผมอยากยกตัวอย่างพระคัมภีร์นะครับว่าพระคัมภีร์เองนั้นพระเจ้าก็ไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ในพระคัมภีร์ บุคคลผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระคัมภีร์ก็คือพระเยซู ขณะที่พระเยซูอยู่ในสวนเกทเสมเนพี่น้องคงจำได้ พระเยซูอธิษฐานว่าพระบิดาเจ้าข้าถ้าเป็นไปได้ขอให้ถ้วยนี้พ้นไปจากข้าพระองค์เถิด พระเจ้าเป็นยังไงครับเงียบครับ พระเจ้าทรงเงียบครับเพราะพระประสงค์ของพระองค์ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือต้องการให้พระบุตรของพระองค์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่จะแบกไม้กางเขน และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของโลกครับ อีกคนหนึ่งครับคือโยบ โยบคือ บุรุษที่พระเจ้าอนุญาตให้เผชิญความทุกข์ ที่แรกๆนั้น ท่านโยบไม่เข้าใจว่าทำไมตนจึงต้องถูกทดลองอย่างหนัก แต่สุดท้าย ท่านก็พบความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่และประทานสิ่งที่ดีกว่าคืนให้ครับ โยบบทที่สี่สิบสองข้าบอกว่าข้าพระองค์เคยได้ยินเรื่องของพระองค์ด้วยหูแต่บัดนี้ตาของข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์แล้ว เพียงครับ เราอาจจะได้รับคำพยานเยอะแยะมากมายในความสัตย์ซื่อในความรัก ในการห่วงใยของพระเจ้า แต่ยังไม่เคยเจอด้วยตัวเองนะครับได้ยินแค่หูแต่ตายังไม่เห็น พระเจ้าก็ประทานบางสิ่งบางอย่างและอนุญาตให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ก็คือทดลองการทดลอง ความเจ็บป่วยความทุกข์ยากลำบากเข้ามา เพื่อให้เราจะมีประสบการณ์ตรงกับพระเจ้าครับ เป็นประสบการณ์จริงเพื่อที่ตาของเราจะได้เห็นพระเยซูเห็นพระองค์ ผมอยากจะหนุนใจนะครับว่า พระเจ้าของพระเจ้าเยอะแยะมากมายครับที่หนุนใจเราหนุนจิตชูใจเรา นะครับสดุดีบทที่ห้าสิบหกข้อแปดครับน้ำตาของข้าพเจ้าพระองค์ได้เก็บไว้ในขวดของพระองค์ไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือของพระองค์หรือ พี่น้องครับ พระเจ้าได้เก็บน้ำตาของเราทุกหยดไว้ในขวด และบันทึกทุกอย่างไว้ในหนังสือของพระองค์ ไม่มีสิ่งใดสักสิ่งเดียวรอด พระเนตรพระกรรณหรือรอดหูรอดตาของพระเจ้าไปได้ น้ำตาของเราไม่สูญเปล่าพระเจ้าเห็นนะครับ สดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อเจ็ดบอกว่าจงวางใจในพระเจ้าและรอคอยพระองค์อย่างอดทน การรอคอยพระเจ้าไม่ใช่ความสิ้นหวังนะครับ แต่เป็นการแสดงออกถึงความไว้วางใจพระเจ้า ยิ่งรอคอยพระเจ้าได้นานเท่าไหร่ นั่นคือความไว้วางใจพระเจ้าของเรายิ่งมากเท่านั้น โปรดอย่าลืมว่าการรอคอยไม่ใช่เป็นความสิ้นหวังนะครับ แต่เป็นการไว้วางใจ โรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดครับ เรารู้ว่า ทุกสิ่ง ร่วมกันก่อเกิดผลดีกับลูกของพระองค์กับผู้ที่รักพระองค์ แม้เราไม่เข้าใจในตอนนี้นะครับ แต่พระเจ้ากำลังถักทอ ภาพที่สวยงามมาก กำลัง สร้างสรรค์ชีวิตที่งดงามจริงๆเกินกว่าที่เราจะคิดได้ขอให้เรามีความมั่นใจนะครับ และในวันพรุ่งนี้เราจะมาดู ประสบการณ์จริงครับ ประสบการณ์จริงของคริสเตียน ที่บอกว่าการเงียบของพระเจ้านั้น ไม่ใช่การที่พระเจ้าไม่อยู่ที่นั่นนะครับ แต่พระเจ้าทรงอยู่ที่นั่นครับ อยู่กับเรานี่แหละครับอยู่รอบเรานี่แหละครับอยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละครับ แต่พระองค์ยังเงียบอยู่พระองค์ไม่ได้พูดอะไร ขอให้เราได้รู้สึกได้สัมผัสถึงการอยู่การทรงสถิตอยู่ของพระองค์ในชีวิตของเรา และผมอยากจะหนุนใจวันนี้ว่า ความเชื่อศรัทธาที่ ไม่เคยถูกทดสอบนั้น ก็ยังเป็นความเชื่อศรัทธาที่ยังไม่ลึกซึ้งพอครับ และในขณะที่พระเจ้าทรงเงียบ เวลาที่พระเจ้าทรงเงียบที่สุด ก็คือเวลาที่จริงๆแล้วพระองค์อยู่ใกล้กับเรามากที่สุด เหมือนคุณครู ที่ เงียบๆนะครับในขณะที่ นักเรียนกำลังทำข้อสอบอยู่ ขอบพระเจ้าช่วยเรานะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าประทาน ความมั่นใจ ที่พระองค์ทรง ทรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงสถิตอยู่ ใกล้ๆกับข้าพระองค์ทั้งหลาย ในข้าพระองค์หลายที่จะ จดจำเหตุผลต่างๆที่เมื่อข้าพระองค์หลายอธิษฐานแล้วพระองค์ทรงเงียบ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตา ขณะที่พระองค์ กำลังทดสอบข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ ข้าพระองค์หลาย จะเห็นพระองค์มากขึ้น ข้าพระองค์หลายอยากจะได้อธิษฐานเหมือนกับที่โยบอธิษฐาน ว่า บัดนี้ข้าแต่พระเจ้าตาของข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์แล้ว ขอบคุณที่พระองค์ที่น้ำตาของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน พระองค์ได้เก็บใส่ขวดไว้ น้ำตาของข้าพงหลายพระองค์ได้บันทึกไว้เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ไม่มีสักสิ่งเดียวที่อยู่ นอกการยินยอม และพระทัยของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า แม้คนหลายจะไม่เข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างในตอนนี้ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดที่จะ รักษาความเชื่อศรัทธาที่พวกหลายมีกับพระองค์ ที่พวกหลายจะไม่ทอดทิ้งพระองค์ ที่พวกหลายมั่นใจว่าความรักของพระองค์นั้น ได้อยู่กับข้าพงหลายเสมอ และพระองค์กำลังถักทอชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายให้งดงามยิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณพระองค์ ขอทรงช่วย พี่น้องของข้าพระองค์ ที่ได้ยินเสียงศิษยาภิบาลในทุกๆเช้าทุกๆวัน ขอการทรงนำของพระเจ้ามาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟัง ให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียงมีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟัง ให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายร้ายอันตรายที่เข้ามา พระ องค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียง มีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน